สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีของฝากจากจังหวัดตรังนะคะ ก็จะเป็นขนมชั้นนะคะเพื่อนๆ ขนมชั้นแบบลวดลายสวยงามหลากหลายดอกไม้นะคะ นี่สวยงามนะคะเพื่อนๆดูสิคะเนี่ย อันนี้ลูกใบไม้เนาะอันนี้ดอกอะไรเนาะเนี่ย <laughs> สวยงามมากเลยแล้วก็ รสชาติดีด้วยนะคะ มาทานกับกาแฟเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆโชว์ให้ดูก่อนเนาะก็มีอีกนะคะเนี่ย นี่อันนี้จะเป็นเรียกขนมอะไรนะ จะว่าเต้าซอกก็ไม่ใช่เนาะ ข้างในจะเป็นไข่เค็มเป็นถั่วเป็นเผือกนะคะมีไส้ไข่เค็มมีไส้ถั่วมีไส้ อะไรนะเผือกแล้วก็ เดี๋ยวเช็คก่อนนะจ๊ะ เช็คก่อนนี่เพื่อนๆแต่ยอมรับว่าอร่อยจริง อันนี้เผือก อันนี้เผือกนะคะโอ้ย <laughs> เผือกแกะแล้วมันจะมีประมาณ 3-4 อย่างเนี่ยนะคะ เพื่อนพิมพ์จิบกาแฟก่อนนะคะเพื่อนๆ จิบกาแฟกัน วันนี้เราก็จะทานเอา แกะแล้วก็คือทานไส้เผือกหนึ่งลูกนะจ๊ะ แล้วก็ทาน ขนมชั้น เพื่อนๆเลือกอันไหนเอ่ย บอกได้นะอยากได้ดอกไหน ดอกนี้ไหมสีสวยดี นี่ เป็นชั้นเลย เห็นไหมคะนี่ แป้งเขาก็แบบ นิ่มดีนะคะเพื่อนๆ นี่ สวยไหม ชิมเลย สุดยอดเลยค่ะไม่หวานมาก ขนมชั้นอันนี้ โอ้ เนี่ยเพื่อนๆใช้ไข่เค็มนะจ๊ะ ไข่เค็มเยอะนะ ไข่เค็มแล้วก็เนื้อที่ห่อไข่ก็จะเป็นเผือกนะคะ รสชาติดีดีค่ะเพื่อนๆชิมเนาะชิม ชิมชิมชิม อร่อย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ